โอเคค่ะ นักเรียนสำหรับวันนี้เราจะเรียนหน่วยที่1นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามกรอบแนวคิดแล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะนี่ก็คือเป็นหน่วยที่1เนาะเราจะมาพูดถึงคำว่าคุณภาพชีวิตก่อนเลย คุณภาพชีวิตคืออะไร คุณภาพชีวิตก็คือการที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างปกติสุขโดยที่ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมอันนี้ก็คือคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีที่จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้ ก็คือ ปัจจัยพื้นฐานหรือความต้องการพื้นฐานของบุคคล คำว่าปัจจัยพื้นฐานก็คือปัจจัย4นั่นเองปัจจัย4ประกอบไปด้วยอะไร 1. เครื่องนุ่งห่ม 2. ยารักษาโรค 3. ที่อยู่อาศัย 4. ก็คืออาหาร เรามาดู 1. เครื่องนุ่งห่มเครื่องนุ่งห่มคืออะไร ก็คือเสื้อผ้าที่ใช้ในการห่อหุ้มร่างกายของเรา 2 ก็คืออะไร ที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยก็คือ ที่ที่ใช้ในการพักผ่อน หลับนอน อันนี้ก็คือที่อยู่อาศัย 3ก็คืออะไร ยารักษาโรคยารักษาโรคก็คือใช้ในเวลาที่เรามีอาการเจ็บป่วย เราก็ใช้ยาในการบรรเทาในการรักษาโรคต่างๆ 4 ก็คืออาหารอาหารก็คืออะไร อาหารก็คือใช้ในการ บริโภคอุปโภค ในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตของเรา ก็คือการกินหรือการรับประทานต่างๆอันนี้ก็คือเป็นคุณภาพชีวิตการที่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ ก็คือปัจจัยพวกนี้ ต่อมาเรามาดูการพัฒนาคุณภาพชีวิตประกอบไปด้วย6ข้อด้วยกันมาดูหัวข้อที่1ด้านร่างกายด้านร่างกายก็คืออะไรเราจะต้องดูแลรักษาร่างกายของเราให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเมื่อเรามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆส่งผลกระทบอะไรต่อร่างกาย ก็คือ ร่างกายของเราก็จะอ่อนแอไม่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข 2ด้านจิตใจ ด้านจิตใจก็คืออะไรต้องรู้จักเสียสละหรืออุทิศตน ให้เป็นประโยชน์ ต่อตนเองต่อครอบครัวหรือต่อชุมชน อันนี้ก็คือหรือจิตใจของเราหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเช่นอะไร ยึดเหนี่ยวจิตใจอาจจะเป็นการเข้าไปทำบุญการได้ ทำประโยชน์ต่างๆให้กับชุมชนอันนี้ก็คือด้านจิตใจ 2. ด้านความคิดด้านความคิดหรือการสร้างอิสระให้กับตนเองเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เพื่ออะไร เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะให้กับตนเอง ที่จะเรียนรู้ หรือเข้าใจในสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น หรือเมื่อมีความรู้ความคิดที่แปลกใหม่ เราก็สามารถที่จะอะไร ริเริ่มสร้างสรรค์หรือคิดค้นวิธีการใหม่ๆในการที่จะ แก้ไขปัญหาหรือการดำเนินชีวิตของเราต่อไป ต่อมามาดูด้านที่4ด้านที่4คืออะไร ด้านที่4คือด้านสังคมด้านสังคมก็คือเป็นด้านที่สำคัญเหมือนกัน เราจะอยู่ในสังคมอย่างไรให้มีความสุข ก็คือเราต้องสร้าง ตนเองให้เป็นที่ยอมรับ เป็นที่ยอมรับของสังคม หรืออาจจะเป็นการได้รับการยกย่องจากสังคม เราจะทำตัวยังไงให้เป็นที่ยอมรับของสังคมได้ ก็คือ 1. ช่วยเหลือสังคม 2. ไม่สร้างภาระให้กับสังคม ไม่ทำตัวให้ สังคมเดือดร้อน ต่อไปด้านที่5ด้านที่5ก็คือ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อมทำไมถึงเป็นตัวกำหนดหรือเป็นองค์ประกอบในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมเมื่อเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ มันดี สิ่งแวดล้อมที่ดีปราศจากมลพิษต่างๆที่อยู่รอบตัวเราสิ่งแวดล้อมที่ดีก็ทำให้การดำเนินชีวิตของเราเป็นปกติสุข ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดีก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราเองเช่นอะไร มลพิษทางอากาศ เมื่อเราอยู่ในอากาศที่มันไม่บริสุทธิ์ก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรา เช่นทำให้อะไร เกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมา หรือมลพิษทางเสียง มลพิษทางเสียงเราอยู่ในชุมชนที่มันแออัดหรือมีมลพิษทางเสียงต่างๆทำให้อะไรจิตใจของเรา เศร้าหมอง ไม่มีความสุขในชีวิต ต้องมารับฟัง สิ่งแวดล้อมที่ต้องมารับฟัง เสียงที่มันเข้ามารบกวนเรา อันนี้ก็คือด้านสิ่งแวดล้อม ต่อไป ด้านที่6ด้านที่6คืออะไร ด้านความเชื่อส่วนบุคคล ความเชื่อส่วนบุคคล ก็อย่างที่บอกก็คือแต่ละบุคคลมีความเชื่อในสิ่งแตกต่าง ต่างกันออกไป ที่นำมาอะไร มามีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราเพื่ออะไรความเชื่อแต่ละบุคคลเพื่อมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเช่นอะไร บางคนนับถือศาสนาที่แตกต่างกันออกไป แต่ละบุคคลนับถือศาสนาแตกต่างกันออกไปอย่างไรเช่นบางคนนับถือศาสนาพุทธบางคนนับถือศาสนาอิสลามหรือบางคนนับถือศาสนาคริสต์ ซึ่งศาสนาพวกนี้ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของแต่ละบุคคลเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล หรือบางคนอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพวกนี้แต่เป็นการนับถือภูตผีวิญญาณต่างๆอันนี้ก็คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบของการพัฒนาคุณภาพชีวิตประกอบไปด้วย6ข้อด้วยกัน ต่อมาเรามาดูปัญหาสังคม ปัญหาสังคม เกิดขึ้นมากมายในสังคมไทยของเรา ปัญหาที่สำคัญ มากๆที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทยของเรา เช่น ปัญหาสุขภาพอนามัย เป็นยังไงปัญหาสุขภาพอนามัย ก็คือเกี่ยวกับ ร่างกายของเราที่จะเข้าไปรับการรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆเป็นปัญหาได้ยังไง ปัญหาที่หนึ่งก็คืออะไร การรักษาหรือการบริการไม่เพียงพอไม่เพียงพอยังไง ก็คือเช่น เครื่องมือทางการแพทย์ เครื่องมือทางการแพทย์หรืออุปกรณ์ต่างๆไม่เพียงพอในการรักษาผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษา 2 เป็นยังไง เช่น บุคลากรทางการแพทย์ ไม่เพียงพอในการรักษา ผู้ป่วยอาจจะมีมากมาย ที่เข้าไปรับการรักษาแต่บุคลากรทางการรักษา มีไม่เพียงพอจึงส่งผลกระทบต่อการ บริการทางด้านสุขภาพอนามัย อันนี้ก็คือเป็นปัญหาสังคมข้อที่1ต่อมาเรามาดูปัญหาข้อที่2ข้อที่2คืออะไร ปัญหาการว่างงาน ปัญหาการว่างงานเป็นปัญหาที่สำคัญที่เกิดในสังคมไทยมานานมากก็คือ ทำไมถึงเกิดปัญหาการว่างงานเพราะปัจจุบันเศรษฐกิจไทยมันตกต่ำย่ำแย่ลงไปทำให้ประชาชน เกิดการว่างงานเป็นจำนวนมาก ตกงานไม่มีงานทำส่งผลกระทบตามมาก็คือเกิดปัญหาทางสังคมตามมาเช่นอะไรปัญหา อาจจะเป็นหาทางออกไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือ เกิดปัญหาการลักเล็กขโมยน้อย ปัญหาการลักเล็กขโมยน้อยเมื่อไม่มีการทำงานก็ไม่มีเงินในการใช้จ่ายก็ต้องไปหา ขโมย ลักขโมยเกิดขึ้นซึ่งเป็นปัญหาของสังคมตามมา อันนี้ก็คือปัญหาการว่างงานปัจจุบัน ปัญหาการว่างงาน ส่งผลกระทบมากมายยิ่งปัจจุบันโรคระบาด ไวรัสโควิดซึ่งเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั่วโลกได้รับผลกระทบหมดประเทศไทยของเราก็เช่นกันได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ส่งผลกระทบยังไงทำให้ประชาชนเกิดการว่างงาน ว่างงานยังไง ตกงานโดยที่ ไม่ทันได้ตั้งตัวบางบริษัทหรือบางโรงงานเกิดการปิดตัวเกิดการปิดตัวลงแบบกระทันหัน ประชาชน ได้รับความเดือดร้อน ต้องตกงานกลับบ้านเกิดตัวเองหรือกลับต่างจังหวัดของตนเอง หรือ พนักงานที่ อยู่ตามสถานบันเทิง ต่างๆเป็นยังไงตกงานเพราะอะไรเพราะต้องปิดตัว ลงเนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานได้ รวมไปถึงห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆก็ต้องถูกปิดตัวลง ทำให้เกิด การว่างงานไม่มีรายได้เข้ามาในการเลี้ยงชีพตัวเองส่งผลกระทบ มากมาย ซึ่งสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่หมดไปจากสังคมไทยของเราหรือทั่วโลกของเราอันนี้ก็คือเป็นปัญหา การว่างงาน ต่อมามาดูปัญหา สังคมไทยอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาการอพยพย้ายถิ่นฐานของคนชนบท เข้าสู่เมือง อันนี้เป็นปัญหาได้ยังไง เป็นปัญหาเนื่องจาก สังคมไทย ถ้าคนต่างจังหวัดหรือชนบท อาชีพหลักก็คือทำเกษตรกรทำนาทำไร่เมื่อหมดฤดูกาล คนก็ต้องอพยพเข้ามาทำงานที่ตัวเมืองเนื่องจาก ที่บ้านก็ไม่มีอาชีพที่จะ ทำให้เกิดการอะไรกระจุกตัวเข้ามาสู่เมืองหลวงเป็นจำนวนมาก เกิดการกระจุกตัวเป็นจำนวนมากส่งผลยังไง เกิดชุมชนแออัดเพิ่มมากขึ้น ผู้คนอาศัยเพิ่มมากขึ้นประชากรเพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบเกิดชุมชนแออัด เกิดอะไรตามมาอาจจะเป็นการทิ้งขยะเพิ่มมากขึ้น ทิ้งขยะเพิ่มมากขึ้นมลพิษตามมา มลพิษทางอากาศ เนื่องจากอะไร คนเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากมลพิษ ทางอากาศมลพิษทางเสียงหรือแม้กระทั่งมลพิษทางน้ำก็คือการทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำนั่นเอง อันนี้ก็คือการอพยพเข้ามาสู่ เมืองหลวงของเรา และส่งผลอะไร คนที่เข้ามาทำงาน จะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือวัยกลางคนที่จะ เข้ามาทำงานในตัวเมือง หรือกรุงเทพมหานคร ส่วนคนที่อยู่ตามต่างจังหวัด ก็คือ เด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุ ซึ่งจะอาศัยอยู่ตามชนบท หนุ่มสาวเข้ามาทำงานก็ต้องไปอาศัยอยู่ตามชุมชนต่างๆเมื่อชุมชนมีการเพิ่มจำนวนผู้คนขึ้นมาเยอะๆก็ทำให้ส่งผลกระทบตามมานั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่3ต่อมาปัญหาที่4ปัญหาคุณภาพการศึกษาปัจจุบันการศึกษาของไทย ไม่มีความเสมอภาคกันเลยเนื่องจากอะไร ความเข้าถึง ชนบทก็มีไม่ถึงทั่วถึง เนื่องจากอะไร เทคโนโลยีต่างๆ แม้กระทั่ง ความเท่าเทียมของการศึกษาก็ไม่เท่าเทียมกัน ความเสมอภาคไม่เสมอภาคกัน คนที่อยู่ในตัวเมืองหรืออยู่ใน กรุงเทพมหานครหรือในที่ที่ เทคโนโลยีเข้าถึงก็สามารถที่จะเรียนรู้ การเรียนการสอนได้มากกว่า คนที่อยู่ตามชนบท คนที่อยู่อาศัยตามชนบท ครูที่จะไปสอนก็เป็นยังไง โอกาสที่จะได้เรียนก็มีน้อย เพราะครูที่เข้าไปสอนอาจจะมีไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอต่อ การที่จะไปสอนนักเรียนที่อยู่ตามชนบทหรือชายแดนต่างๆส่วน เด็กที่อยู่ในเมืองก็โอกาสที่จะเรียนมีมาก แต่เป็นยังไงปัจจุบัน เทคโนโลยีมีมากขึ้นก็จริง แต่ก็ทำให้ยังไง นักเรียน ก็ใช้เทคโนโลยีไปในทางที่ผิด ผิดยังไง ไม่ใช้ในการค้นหาสืบค้นข้อมูลต่างๆ แต่ใช้ในการ เล่นโทรศัพท์ เล่นเกมบ้าง แชทอินเทอร์เน็ตต่างๆ ดู YouTube ซึ่ง ใช้ในทางที่ผิด ซึ่งไม่ตรงกับการที่เราจะใช้ในการเทคโนโลยีต่างๆส่งผลกระทบตามมา คุณภาพการศึกษาถึงต่ำลง นักเรียนเกิดอะไร ไม่ค่อยสนใจในการเรียน มีพฤติกรรมนอนในห้องเรียนบ้าง เล่นกันในห้องบ้าง ซึ่งไม่สนใจในการเรียน เป็นผลกระทบตามมาอันนี้ก็คือปัญหาคุณภาพ การศึกษา ต่อมาเรามาดู ปัญหาที่5 ปัญหาที่5ก็คืออะไร ปัญหาความเสื่อมโทรมของศีลธรรม ศีลธรรมทุกคน มีอยู่ใน ตัวของทุกคน แต่ปัจจุบันศีลธรรมมันเกิดความเสื่อมโทรมมากขึ้นเพราะอะไร เพราะประชาชนห่างไกลจากวัด ประชาชนไม่มีศีลธรรม ศีลธรรมมันเสื่อมลงไป ปัจจุบันเกิด ข่าวมากมายตามหน้าจอทีวี เช่นอะไร ปัญหา พ่อแท้ๆข่มขืนลูกตัวเอง ส่งผลกระทบยังไง พ่อ ที่เป็นพ่อแท้ๆแต่กลับข่มขืนลูกของตนเอง 2 พ่อ โดนลูกทำร้าย โดนลูกทุบตี หรืออาจจะฆ่าให้ตาย เพราะอะไร อาจจะเป็นปัญหาตามมาก็คืออะไร ติดยาเสพติด ติดยาเสพติดจึงทำให้อะไร ได้ลงมือฆ่าหรือทำร้ายร่างกายพ่อของตนเองหรือแม่ของตนเอง ซึ่งข่าวปัจจุบันมีมากมายหลาย เยอะแยะไปหมด ที่ พ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อ พ่อแม่ทำร้ายลูกทำร้ายพ่อแม่ ลูกข่มขืน แม้กระทั่ง ครูข่มขืนนักเรียนเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาความเสื่อมโทรมของศีลธรรมที่เกิดในปัจจุบัน หรือวัยรุ่น ปัจจุบัน มั่วสุมเสพยาเสพติด เพราะอะไร ยาเสพติดปัจจุบันเข้าถึง ได้ง่ายมาก ตามชุมชนต่างๆ หาซื้อได้ง่าย และปัจจุบันยาเสพติดมีราคาที่ถูก ที่วัยรุ่นจะสามารถเข้าถึงได้ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาความเสื่อมโทรม แม้กระทั่ง พระสงฆ์ต่างๆ ก็ยังมีการเสพยาเสพติด ในวัด ไม่เว้นแม้แต่วัดก็ยังมีการเสพยาเสพติด อันนี้ก็คือเป็นปัญหาความเสื่อมโทรมทาง ศีลธรรมนอกจากนั้นยังมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน มีการตัดไม้ทำลายป่าเป็นจำนวนมาก ทิ้งขยะลงในแม่น้ำก็เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม เพราะอะไร เพราะคนมักง่ายเห็นแก่ตัว เอาแต่ประโยชน์ของตนเอง โดยไม่นึกถึงประโยชน์ของส่วนรวม ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าส่งผลกระทบยังไง ผลกระทบตามมาเมื่อเกิด ฤดูฝน ก็จะไม่มีต้นไม้ในการอุ้มน้ำทำให้อะไรเกิดน้ำป่าไหลหลากตามมา เกิดน้ำป่าไหลหลากตามมาส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนชุมชนที่อยู่ในละแวก นั้น หรือละแวกที่มีการที่น้ำป่าไหลหลากก็ส่งผลกระทบ ต่อชุมชนทำให้เกิดอะไรความเสียหายตามมายังไง เสียหายตามมาก็คือ บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งชีวิตอาจจะได้รับ ความ เสียหายทางด้านชีวิตยังไง อาจจะได้รับบาดเจ็บหรือ ถึงแก่ชีวิตตัวเองได้ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม และปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการทิ้งขยะลงแม่น้ำ ซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ให้หมดไปได้ เพราะอะไร เพราะคนส่วนมากเห็นแก่ตัว ทิ้งขยะลงในแม่น้ำมักง่าย ทำให้เกิดอะไร ผลกระทบตามมา น้ำก็ไม่สามารถจะใช้ได้ ส่งกลิ่นเหม็น เป็นมลพิษทาง อากาศ มลพิษทางกลิ่นอีก เป็นยังไง ส่งผลกระทบ ส่งกลิ่นเหม็นให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น หรือในละแวกนั้น เพราะฉะนั้น ปัญหาสังคมเกิดขึ้นมากมาย แม้กระทั่งปัญหาอาชญากรรม ฆ่ากันลักขโมยฆ่ากันตายก็มี นอกจากนั้น และที่สำคัญที่สุดก็คือปัญหายาเสพติด ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ให้หมดไปในสังคมไทยได้ เพราะอะไร เพราะคนไทย หันไป ประกอบอาชีพค้ายาเสพติดเป็นจำนวนมาก หวังรวยทางลัด พอหวังรวยทางลัดแล้วเป็นไง สุดท้ายก็ไม่พ้น คุก ต้องติดคุก เนาะ อันนี้ก็คือเป็นปัญหา สังคม ไทยในปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีปัญหาอะไรอีกอาจจะเป็นปัญหาคนเร่ร่อน คนเร่ร่อนคืออะไร คือเขาไม่มีที่อยู่อาศัย ในการหลับนอนพักผ่อน คนเร่ร่อนเขาก็จะอาศัยอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อในการ หลับนอนของเขา เนื่องจากอะไร เขาไม่มีงานทำ ไม่มีอาชีพ ในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเอง พวกนี้ก็จะไม่มี แหล่งพักพิงของตนเอง ก็จะ ย้ายไปเรื่อยๆ หาจุดไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือเป็นปัญหาคนเร่ร่อน เพราะฉะนั้น สิ่งแวดล้อม สังคมไทยจะดีได้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ตัวของเราเอง หรือทุกคนที่อยู่ในสังคมไทยอันนี้ก็คือเป็นปัญหาของ สังคมไทยในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น เราควรที่จะหันมา ช่วยกัน ดูแลบ้านเมืองของเรา ให้เกิดความสงบสุข เกิดขึ้น อันนี้ก็คือ เนื้อหาที่อาจารย์สอนในวันนี้เนาะ ก็อยากให้ทุกคน ตั้งใจเนาะดูแลรักษาตัวเองให้ดีๆนะลูกนะ อาจารย์ก็จบการสอนเพียงแค่นี้เนาะ